เซลเอมนะคะ วันนี้นะคะมีรถใหม่มาแนะนำค่ะ เป็นตัว Exclusive เลยนะคะ เป็น vios คันนี้เลยค่ะ คุณลูกค้า ภายในคือกว้างมากเลยนะคะ เบาะหนังเป็น Exclusive จากโรงงานเลยนะคะ และเลขไมล์นะคะอยู่แค่ประมาณ ห้าหมื่น โลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันนะคะ
Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า Exclusive ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากและเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น โลเท่านั้นค่ะ หน้าจอ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ คุณลูกค้าผลิตจำนวนจำกัดคันนะคะ เบาะหนัง Exclusive จากโรงงานเลยค่ะ พร้อมไฟโปรเจคเตอร์ให้เลยจ้า รับรองนะคะได้ไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ภายในกว้างและคอนโซลสวยดูดีขนาดนี้ ไม่จองทนไหวเหรอจ๊ะ
ขออนุญาตตรวจค้นนะครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับขออนุญาต
เป็นไงบ้างคะ ชมแล้วถูกใจกันบ้างไหมคะ คันนี้นะคะเป็น vios ปี สองพันสิบหก นะคะ รุ่น Exclusive เลยนะคะ คุณลูกค้า บอกเลยว่าสวยถูกใจแน่นอนค่ะ ชุดแต่งรอบคันขนาดนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ คันนี้นะคะ ออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะก็ ไอดีไลน์หรือว่าเบอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตตรวจค้นนะครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับขออนุญาตตรวจค้นนะครับ